ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมนี่ครับผมวันนี้ผมมีประทัดหมุนติ้วๆแบบว่าแบบเลนนะฮะแล้วจะมา VS กับประทัดตรุษจีนของคนจีนนะผม วันนี้ผมจะมาจุดเนี่ยผมอาประทัดที่หมุนเนี่ย พร้อมกัน ยี่สิบ ลูกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา ตอนนี้เราได้จัดเตรียมเนี่ยผมผมได้ไว้ตรงนี้หมดแล้วนะฮะ นี่ไงก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามานี่ครับผม นี่ใส่แบบนี้เลยผมคิดว่ามันน่าจะติดอยู่นะ อ่ะ แล้วตัวนี้ก็ ใส่แบบนี้แม่นเลย <laughs> เอาไม่น่าได้เว้ย อ๋อไอเนี้ยต้องอยู่ ต้องอยู่ข้างล่างเว้ยพี่น้องมาโอเคเอาใหม่ นี่ครับผม ประทัดกระต่ายบึ้ม VS คนจีน พร้อมแล้วไปกันเลย